อันนี้งูเห่า
พูดอะฟุดฟุดเลย
โอ้งูเห่านี่ตอบโต้ดีขนาดเนาะโอ้โห
งามมาสั่น
งามเลย
ไม่งามเลย
เขายังเนี่ยเขาไทยครับ
เขาไทย
จักตัวเนี่ย
เขาไทยเป็นอย่างนี้
โอ้งูเห่านี่พึ่งดีเนาะแพ้ดี
แล้วกรณีไหนมันจะพ่นพิษครับ
เป็นงูเห่าสยามพ่นพิษบ้านเฮาเหรอดอกจันขอไข่
ขอไข่แต่อันนี้จะไม่พ่นพิษใช่ไหมครับ
ตัววงกลมนี่
ไม่มีดอกจันครับ
ไม่มีเสียง โอ้ย
โอ้ย
จับอย่างนั้นเลยครับ
โอ้โหครูอ่ะ
คนดูก็ตกใจด้วย
เฉพาะเขาเอิ้นงูเห่าเนาะมันเห่า
ไทยบ่ต้อมนะ พ่นพิษบ่ซุ่มนะ
บ่ครับ
ต้องซุปเป็นขอไข่มันบ่
ขอไข่หรือบ่มีดอกจัน
น้องเขาน่ารักมากเลยครับตอนนี้
งูเห่าปวก
นี่เขาเอิ้นดอกจันเลยเนาะ
รายงานตัวแล้วก็ทักทายกันนะฮะ
แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นกอไก่ แสดงว่าอันนี้เป็นกอไก่แน่เลยเนาะ
ตัวผู้หรือตัวเมียดูได้ไหม
โอ้เขาเรียกดอกจัน
ครับ
ตัวนี้ตัวเมียเป็นน้องลิลลี่นะ
เบิ้งบางใดเบิ้งบางใด
งูเห่าจะเบิ่งง่ายเห็นบ่สังเกตช่วงรูทวารลงไปเนี่ยหางจะรีบนี่คืองูตัวเมียเนื่องจาก
หางลีลีป่ะ
หางลีบหางลีบ
หางลีลี
ตัวผู้มันจะหางเสมอครับเนื่องจากมันจะมีอวัยวะเพศฝังไปในหาง
โอ้
หางมันจะเบิ่งที่เอาตัวผู้ไปเบิ่ง
เอา
เอาให้มันทันนะ
เอาสองตัวบ่เนี่ย
ถ้าตัวเมียจะหางลีลีจะเห็นหางลีลีใช่ไหมครับ
นี่ปลาไหล
อย่าพูดกลับนะครับ
นี่ปลาไหลเนี่ย
ปลาไหลมาเนี่ย
ไม่ใครสนใจ
เกลือป่ะครับ
เกลือเกลือครับเกลือ
เราสังเกตเห็นถ้าตัวเมียหางลีลีครับจะไม่ต้องพูดกลับนะครับ หางมันจะลีลี
เออ
โอ้หางเสมอถ้าตัวผู้หางเสมอเนาะ
แต่ว่าบ่อันนั้นเนาะบ่เลื่อยคือจังงู
นี่ตัวผู้ครับ
หางเสมอโว้ยข้างล่างอีก
ตัวผู้
อยู่ข้างล่างไม่ได้หัวหน้าต้อม
เยอะ
อย่าเอาออก
ตัวน้อยๆเนี่ยเนาะบอกเลยว่าเนี่ยงูสิงกันเนี่ยอ๋อมันงูสิงบ่เนี่ย
ยังสิต้มสั่นบ่เดี๋ยวนี้
เอาคืออยู่หลายคือหลายตัวแท้
แล้วเท่านั้นแล้ว
เกหางไอ้พวกช่วงตัวนี้มันจะมานี่อ้วนมาสุดหางแล้วมันจะจอย
เอามันคือสูตรแทนตัวแม่น่ะ
ตัวผู้หางมันจะเสมอครับมันจะล้วนมาถึงรูทวารมันก็ยังเป็นไปเท่ากัน
น้องรายงานตัวแล้ว
โคตรเยอะในกล่องครับมี
อย่าลืมนะว่าอยู่ทางใต้หันตัวนึง
น้องยังไงน้องสิ
เฮ็ดระบบไว้นิ้วน่ะย่านงูเขานี่เอารูปหัวหน้าต้อมใส่ไปงูหนีหมด
หัวหน้านิกอยู่
รีดพิษยังไงพี่ต้อมเนี่ย
ไม่ได้รีดครับ
ชิปแล้ว
ถ้ารีดภายใน7 นาทีผลิตขึ้นมาใหม่เต็มคือเก่า
โอ้
ได้
ไม่มีผลเนาะรีดอะไร
บ่มีผลยังกับการรีดอย่ามาทางนี้ดิกูโดดเหยียบมึงอีก ตีส่วนเลยดิ
สู้ตายอ่ะ
ส่วนมึงนี่
เอาตัวแม่มันขึ้นยอคออยู่ตลอด
ผู้จับก็จับ
น้องเขารายงานตัว
ตัวใหญ่ด้วยนะตัวนี้
ผู้จับก็จับเลยเนาะ
เว้ย
เออคมหัวมันลงกันแล้วหั่นน่ะ
แต่ก่อนจะกดลงก็
ย่อมบ่ย่อม
อันนั้นเด้ฉันมีงูอย่างแน่อยู่ท้ายรถ อีพอไปยืนเล่นย้อน
ไปยืนเล่นยังไงฟูฟูยืนเด้อ
ใหญ่เลยตรง
อ้าวโถ
บ่ยังยอมอยู่ได้เลย
ยังอยู่ในกัน
เราแล้วพอได้เหรอ
เป็นอย่างเรา
จงอางตัวใหญ่มาก
ตั้ม สู้เนี่ยตัวเนี้ย
ใหญ่จริงๆครับ
เอามาเบิ้งไหมลูกพี่
งูหยัง
มันจงอางพันเอาเลย
โอ้โอ้
จงอางพันอะไรครับตัวใหญ่นะที่ออกมา
จงอางจะมีพันเดียวครับ
บ่แม่นมันโดนข่มขืนว่ะมันเลยบ่อยากอยู่
บองลา
ตัวผู้สามเนาะ
สายพันธุ์นี้
บ้องหลาเลย
โอ้มันเนาะ
บ้องหลาในจีบ่แม่นงูจงอางบ่
อีสานบอก
คนละอันกันครับ ถ้าจงอางนี่คือ
ไปจำกินได้เรา
เหนือทั้ง
บอซัก
อีสาน
ถ้าย่างเขาเป็นในป่าเขาถึงกินนี่แล้ว
บ้องหลาแล้วบ้องหลานะครับ
กินยองงู
อันนี้ยังก็เนี่ยบ้องหลา
อันนี้ลูกงูเหลือม
ลูกงูเหลือม
บ่แม่นดอกเขาใช้อันปานนี้แล้วบ่เป็นลูกหรอกบอกกูแล้วเพื่อนมึงอ่ะ
งูเหลือม
เป็นนุ่งนวงนะ
ถ้าอันใหญ่ปานนี้บ่เป็นลูกหรอกนี่จะพ่อเป้
คือส่งหนักแท้ติ
ลูกอะไรก่อนที่มันจะเป็นพ่อก็เป็นลูกก่อน
ว้าย
เอ้ยโอ้ยป้าโรคไอ้โคโลอยู่บัดน่ะ
มันมากัดดอกใกล้มันมากัดเจ้าดอก
บ่
อันนี้บ่กัดดอก
เออนี่มากัด
สวบตัวหนานี่น่ะ
เห็บออกให้มันก่อน
อ๋อมัน
มีเห็บอีก
เขาเอิ้นปรสิตครับปรสิต
ใส่
ภายนอกกับปรสิตภายใน
งูยังงูหลามบ่
งูหลามคืองูเหลือมเนี่ยแบบนี้นะ
เหลือมเป็น
งูเหลือมครับ
งูเหลือม
เหลือม
งูเหลือมนี่ลายเขา pattern ลายเขาจะมีจุดสีขาว
อ๋อ
เป็นสามเป็นลายสามเหลี่ยม
อันนี้ส่วนหัวจะเป็นเส้นเป็นขีด ส่วนหัวจะเป็นขีดขีดเดียวทางงูเหลือม
เออ
หัวจะใหญ่ตาจะโตกว่า
หัวใหญ่ตาโต
มันจะจับความร้อนได้งูนี่
เออ
โอ้ย
หางเจ้าได้บาดเงี้ยดากตัวนี้หางมันน่ะ
พูดแล้วเก่งหลายอันนี้ก็ได้พี่น้องเฮ้ย
ไปซอยมันเถอะแม่ไปซอยมันเถอะแม่
เอาแม่แม่โอ้ใครอยู่หรอกโอ้หัวหน้านกเขานี่เป็นตาเลี้ยนเด้อเยอะอยู่ไปเลี้ยนเด้อ
กัดหาง
ปวดเหี่ยว
ใส่อันเห็บน่ะ
ออกเลยเนี่ยออกเลยอยู่ปากมันเมื่อกี้นี่ดิ
โอ้อยู่ปากคุณป้าโถเป็น
ของพวกเจ้าคือบุซอยค่อยคืออยู่
โอ้ยพูดไอ้สิไปซอยเนาะ
อ่อน
สับหางไว้
กูบอกแล้วตัวว่าอย่ามันมาปล่อย
เอาทางขึ้นให้นี่
เอาทางขึ้นให้แน่
ตัวใหญ่มันหนัก
เอาลงทางสิ
เอาลง
โถ
ลงเป็นตัวยูหุ้ย
อาจจะเป็นตัวเอสได้นี่ไหม
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
อ่อนตัวกูบอกแล้ว
เงี้ยไง
น่าจะเป็นตรงหญ้านิดนึงนะ
งัดเขายากทิพหายเลยบัดนี้
สุพอมันหักเนาะ
เออ
สู้นะดูสู้นะ
โอ้บัด
มาครับหนึ่งสอง
จังไหนมันก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวกดลง
โอ้เหม็นแต่ว่าเหี่ยวอ่ะ
เหม็นครับขี้
ขี้หรือเงี้ย
เหี่ยว
ขี้กับเหี่ยวที่ออกมาพร้อมกันมันบ่มีกระเพาะเหี่ยว
อืมโอ้นี่บ่ขี้มันขี้
ถ้าไม่เห็นเป็นก้อนที่อยู่ป่านี่แหละขี้งูเหลือม
เออ
อันนี้ป้องกันเราเหยียบครับนี่อันนี้
เออจะเป็นก้อน
เอาไปทอดเนี่ย
ไม่เห็นแล้วโง่ไม่ใช่แล้วครับ
ขี้อันนี้ขี้งูเห่าบ่แต่ขี้งูเห่าน่ะ
บ่มี
บ่
อันนั้นขี้น้องเพชร
ขี้งู
จงอาง
โอ้ตรงกลาง
เออ
ก็ใช่ป่ะ
อันนี้
แหมเนี่ยออกมาครั้งแรกน่ะเต็มเลยน่ะ
เดี๋ยวชิมดู
อ้าวเคยเห็นอยู่แบบนี้
โอ้เอามัน
มันก็มีเกล็ดงูอย่างออกมาผสม
เม่นบ่
โอ้มันกินงู
โอ้นี่เวลาไปอยู่ป่าเนี่ยเนาะเขาจะได้สังเกต
เราต้องดูไว้
กระดูกผู้ใดล่ะนี่
กูฉลองกระดูกกูฉลองคายออกมา
งูกินงูเนาะ
ถูกเอารถเด้อมาน่ะตอบอันนี้ซอยบ่ได้ดอกกันงานจังซี่น่ะงานอื่นยังพอซอยได้อยู่เห็นบ่ครับพี่น้องมาน่ะซักอ่ะ
พอละ
เออ
สามกษัตริย์ครบ
สิง
ที่ได้ไปสอนอยู่เชียงเพลง
ใส่เลยใส่รถไว้บัดนี้
บ่ต้องไปงานทุ่งเขาบัดนะ
โอ้ยหลายกว่าไอ้ใส่ขี้หาร่างบุญอยู่บ้านอีกเป็นเจ๊
อันนี้ประเด็นงานป้องกันนะพี่น้องนะก็เอาไปอบรมแล้วก็ไปเรียนรู้ให้ คนที่อยากโง่ในเบิ้งมื้อนี้บ่าวเพ็ชรเอามาซอบๆให้พี่น้องเบิ้งครับ